พร้อมยังพี่ ครับ อันนี้มาก็จะถึงการทดลองที่3นะครับ เป็นการวัดความต้านทานแบบอนุกรม แล้วก็แบบขนานนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้ก็จะมี 1 ประกอบไปด้วยเลย ตัวต้านทาน 3 ตัวนะครับ ก็เป็น 3 ค่าที่เอามาใช้นะ 2 มัลติมิเตอร์ ตัวนี้ถือว่าเป็นพระเอกของเราเลยในงานนี้ ก็คือใช้วัด สรรพคุณเยอะเลย วัดได้ทั้งกระแสไฟฟ้าความต่างศักย์ แล้วก็ความต้านทานนั่นเองนะครับ และ อีกอันนึงก็เป็น project board ที่ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมครับว่าหลักการในการต่อมันเป็นยังไงนะครับทีนี้เราจะมาวัด ความต้านทานที่ต่อแบบอนุกรม ดู วันนี้ครูก็มีตัวต้านทานมา 3 ตัวนะ ตัวแรกก็ประกอบไปด้วย ตัวต้านทานที่ 1 ประกอบด้วยสีน้ำตาลดำแดงแล้วก็ทอง จากการที่เราเรียนอ่านค่าความต้านทานจากแถบสี เราสามารถอ่านได้ไหมครับว่าตัวต้านทานตัวนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับ น้ำตาลดำแดง น้ำตาลดำแดงทองครับ ลองอ่านแล้วบันทึกลงไปในคู่มือนะครับ เท่าไหร่ครับ ตรงนี้ให้เราบันทึกลงไป ที่ ค่าความต้านทานที่อ่านได้จากแถบสีนะครับ ว่าอ่านได้เท่าไหร่ นักเรียนคงรู้นะครับว่าอ่านยังไงนะครับ ตรงนี้ครูจะไม่บอกนะครับ ให้เราอ่านด้วยตัวเองนะครับ ตัวที่2ก็จะเป็นสีน้ำตาลดำส้มทอง ตัวที่2อันนี้ R2 นะครับ ให้บันทึกลงไปที่ R2 ที่อ่านได้จากแถบสีนะครับ อ่านได้เท่าไหร่ บันทึกลงไปครับ อันนี้ครูจะไม่บอกนะว่ามันได้เท่าไหร่ อีกตัวหนึ่งตัวที่3ตัวนี้จะเป็นแดงแดงน้ำตาลทอง นักเรียนอ่านได้เท่าไหร่ครับ บันทึกลงไปใน R3 นะครับ ที่อ่านได้ จากแถบสีนะครับ ทีนี้ครูจะทำการวัดมัน เพื่ออยากรู้ว่า จากที่เราอ่านจากแถบสีกับวัดด้วยมัลติมิเตอร์เนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันมากน้อยเพียงใดนะครับ ดู R1 นะครับ ที่นักเรียน บันทึกได้จากแถบสีครับ กับที่ครูวัดได้มันใกล้เคียงไหม เดี๋ยวดูนะครับ อย่างแรกต้องปรับไปที่ต้องการวัดความต้านทานก็ปรับมัลติมิเตอร์ไปที่โอห์มมิเตอร์นะครับ โอห์มมิเตอร์ตรงนี้แนะนำนิดนึงนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับว่า ถ้าความต้านทานเนี่ยมันมากกว่า ตัวที่เราปรับไปอย่างตัวเนี้ย ถ้าเราครูใช้ตรงเนี้ย200แต่ตัวต้านทานของเรามันเกิด 2,000 ถามว่ามันวัดขึ้นไหมครับ มันไม่ขึ้นนะครับ เราต้องหาตัวที่มันมากกว่า 2,000 สมมุตินะ สมมุติว่าตัวนี้มัน 2,000 จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ตอนนี้ครูจะวัดนะครับ ครูวัดแล้วตรงนี้มันขึ้นมา ได้ 0.99 มันมีกิโลครับก็จับคูณ 10 กำลัง 3 เข้าไป ตัวนี้มันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนครับเพราะว่าตัวต้านทานมันบอกมาแล้วเนี่ยสีทองมันคลาดเคลื่อนเท่าไหร่ครับ 5% 0.99 คูณ 10 กำลัง 3 เท่าไหร่ 990 ใช่ไหมครับ คลาดเคลื่อน 5% ถือว่าเป็นค่าที่ใช้ได้นะครับตัวที่ 2 ก็คือสีน้ำตาลดำส้มทอง ครูวัดได้ 9.45 คูณ 10 กำลัง 3ใกล้เคียงกับที่เราคิดไว้ไหม ถ้าได้แล้วจดลงไป อันนี้ให้จดลงไปตรงที่ ค่าที่ได้จากการวัดนะครับ ค่าที่ได้จากการวัด ค่าความต้านทานที่ได้จากการวัดให้บันทึกลงไป อันนี้เป็น R2 นะครับ ก็คือ 9.48 9.48 นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูตัวที่ 3 บ้าง ตัวที่ 3 ครูวัดได้ 0.21 คูณ 10 กำลัง 3 0.21 คูณ 10 กำลัง 3 ใกล้เคียงกับที่เราคิดไว้ไหมครับ ตรงนี้ถ้า ได้แล้วให้จดลงไปที่ R3 นะครับ ที่ได้จากการวัด ทีนี้เรามา คิด R รวมที่ต่อแบบอนุกรมบ้าง R รวมที่ต่อแบบอนุกรมจากการคำนวณ เราใช้สมการที่เราคิดนะครับ summation R ก็คือเอา R1 บวก R2 R3 นักเรียนคิดได้เท่าไหร่ จดลงไปในช่องนี้นะครับ เป็น R รวมที่คิดได้ จากการคำนวณนะครับ ทีนี้ ครูจะมาตรวจสอบที่นักเรียนคิดว่ามันถูกหรือมันผิดนะครับ โดยครูจะใช้เครื่องมัลติมิเตอร์วัดนะครับ ครูอย่างแรกต้องประกอบเป็นวงจรอนุกรมก่อน มันอาจจะแข็งนิดนึงนะครับ ครูต้องใช้ครีมหนีบตรงนี้เพื่อช่วย เดี๋ยวครูจะทำการวัดนะครับว่ามันได้เท่าไหร่ นักเรียนคิดไว้แล้วใช่ไหมครับว่ามันได้เท่าไหร่ ตรงนี้ครูวัดออกมาได้ 10.29 คูณ 10 กำลัง 3ได้ตรงกับที่นักเรียนคิดไว้ไหมครับ ตรงนี้ครูได้ 10.29 นะครับ คูณ 10 ยกกำลัง 3 ทีนี้เมื่อต่อแบบอนุกรมเสร็จแล้ว เราก็เปลี่ยนมาต่อแบบขนานบ้าง นักเรียนคิดได้เลยนะครับ ไอช่องที่เขียนว่า R รวมที่ต่อแบบขนาน โดยการคำนวณ นักเรียนก็ใช้สมการ 1 ส่วน R เท่ากับ 1 ส่วน R 1 บวกด้วย 1 ส่วน R 2 บวกด้วย 1 ส่วน R 3 นี่ครับ สมการตัวนี้คิด เดี๋ยวดูนะครับว่าที่นักเรียนคิดมันตรงกับที่ครูวัดหรือเปล่านะครับ นักเรียนคิดได้เท่าไหร่ครับ R รวมที่ต่อแบบขนาน สำหรับครูเนี่ยวัดได้ 0.17 คูณ 10 กำลัง 3 ครับ ตรงกับนักเรียนไหมครับ ลองบันทึกไปนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็นค่าที่ได้จากการวัดที่ต่อแบบขนานนะครับ โอเคครับ
เหลืออีก10 นาทีอะ